สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาลองขอรายการเดินบัญชีกับ Payoneer ซึ่งคุณอาจจะต้องการรายการเดินบัญชีนะคะ เป็น พี ดี เอฟ หรือว่าเป็น Excel เพื่ออาจจะเอาไปใช้นะคะ ในจุดประสงค์ต่างๆ เพราะนั้นเราจะมาลองขอกันนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีข้อมูลหลังจากขอให้เห็นมากมายนะ แต่ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ Excel เลยค่ะ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็แล้วแต่บัญชีใครนะคะ บัญชีเผือก <laughs> บัญชีใครบัญชีคนนั้นนะคะ ว่าถ้าคุณมีข้อมูลเรียบร้อยนะ หรือว่ามีข้อมูลอยู่เยอะ พี ดี เอฟ นะคะ หรือไฟล์ Excel นั้นๆนะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เวลาคุณมาที่หน้านี้แล้วเนาะคะเนี่ย ตรงคำว่า account activity เนี่ย ล็อกอินเข้ามา ตรงคำว่า monthly statement นะคะ ก็คือเหมือนเป็นบัญชีการเดินบัญชีแบบรายเดือนนะคะ อ่ะ คลิกเข้าไป พอคลิกมาแล้วนะคะ หน้านี้นะคะ ก็จะเห็นคำว่า balance ตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะ ให้คุณมาคลิกตรงนี้เพื่อที่จะเลือก นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คือ balance ก็คือเป็นสกุลต่างๆ ที่คุณได้ขอรายละเอียดไว้กับทาง Payoneer นะคะ เผื่อคุณมีการได้รับหรือว่าใช้รายละเอียดบัญชีเหล่านี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้ อันนี้คือเป็นบัญชีไทยนะคะ บัญชีไทยที่มีอยู่ที่เหมือนมีการอัพไว้ค่ะ อัปเดตเอาไว้หรือว่าเพิ่มเอาไว้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวก็ลองเลือกสักอัน อาจจะลองเลือกของบัญชีไทยก่อนนะคะ อ่า ประมาณนี้เนาะ ถัดมาก็มาดูในส่วนของเดือน ก็เลือกเป็นเดือนๆไปนะคะ อย่างเช่นมกราปีไหนนะคะ อ่า ก็เลือกมา จะดูปีไหนนะคะ จากนั้นพอเลือกเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ คุณก็มาดูเขาก็จะมี format ให้เราเลือก สอง แบบเป็น พี ดี เอฟ หรืออันนี้ก็คือจะเป็นในรูปของไฟล์ Excel เราก็จะมาเลือก พี ดี เอฟ ก่อน พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตานะคะว่าเขากำลัง generate หรือว่าสร้างไฟล์ให้กับเรานะคะ พอเสร็จสรรพเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ พอดาวน์โหลดมาแล้วก็ลองคลิกเปิดดูค่ะ อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะคะ ซึ่งอของเราเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรนักนะคะ แต่คุณก็จะเห็นแล้วแหละว่าโอเคแหละ หน้าตาไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่ารายการเดินบัญชีเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็นำไปใช้ได้เลยค่ะทีนี้นะคะลองมาเปลี่ยน balance เมื่อกี้เป็นธนาคารไทยใช่ไหมคะ ลองเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี balance ส่วนข้อมูลอื่นๆเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะลองขอเป็น พี ดี เอฟ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาคลิกดาวน์โหลดค่ะ จะดูค่ะว่าถ้าเป็นธนาคารไทยกับ ยู เอส ดี balance จะหน้าตาคล้ายๆกันไหม พอดาวน์โหลดแล้วคุณก็จะเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี balance ซึ่งคล้ายๆกันเลยนะคะ มีความคล้ายกันเลยเนาะ ข้อมูลเป็นชื่อที่อยู่นะคะ บัญชีช่วงระยะเวลาที่ขออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ วันที่ขอนะคะ วันที่ออกเอ่อเอกสารนี้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยค่ะ